วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นอีกเช่นเคยเหมือนกันนะครับผมว่าช่วงนี้ก็ผมจะบอกว่าตอนเนี้ยคนเก่งอ่ะแม่งเยอะใช่ไหม คือตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเรา ผมอ่ะจะเล่นเอาคอนเทนต์เผ่าแปลกใช่ไหมแต่ว่าจริงๆที่ทุกคนเห็นผมเล่นบีดนี่คือผมเมมมากๆกันนะ คือผมลองไปเผ่าอื่นแล้วมันไม่ไหว ซึ่งถ้าแม่งไม่ไหวเนี่ยแม่งก็จะแตกเจ็ดแตกแปดไปเลย ซึ่งมันก็จะหนักมากครับ คือบางทีมันมีจุดที่ผมย้ายได้ แต่ผมไม่ย้าย ผมจะไปคอนเทนต์สุดท้ายแตก ผมก็เลยคิดว่าช่องเราเนี่ยมันเป็นช่องแห่งการแก้เกมใช่ไหม มันไม่ใช่ช่องแบบจะมาทำคอนเทนต์เผ่าแปลกนั่นนี่นู่นเว้ย ต่อจากนี้ผมก็เลยว่าจะเดินตามทางสายกลางผมแล้ว ผมจะใส่สุดเลย ผมจะหาวิธีทำไงก็ได้ให้เราได้หนึ่ง ต่อให้เราผมต้องขายวิญญาณให้บีดแม่งทุกเกมก็ตามนะครับ แต่ทุกคนอาจจะได้แนวทางในการเล่นให้ติด top four จากผมก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมโอเคครับ ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นข้อมูลให้ทุกคนนะ โอเค ตาแรกเนี่ยเรา มีได้ broken มานะครับ เมื่อกี้ผมอธิบายนานไปหน่อย โอเค broken ชิ้นแรกผมขายเลย เช็คบ้านอื่นโอเคเล่นสู้สี่บ้านโอเคแค่นี้แหละแล้วก็รอรอไปตามรอไปตามหน้างานนะแบบนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย รอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับใจเย็นๆล่มๆ อืม โอเค แอนเน็ตแอนเน็ต โอเคครับค่อยๆเป็นค่อยๆไอ้โฉบ้านนี้แม่งเฮียฟอเรนติโน่สองดาวทุกคน อะไรกันครับเนี่ยฟอเรนสองเลยเหรอ โอ้โหแต่ผมมีโบเคนนะเอาจริงถ้าผมมีโบกเนี่ยผมจะลงตัวแบบว่า เอาไงผมจะลงตัวแบบยังไงดีอะผมจะเล่นแบบ ยอมแพ้ไปเลยอะถึงรอบหกอะแล้วเราค่อยแบบ หาตัวมาเล่นต่ออะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ดูดีอะดูดีอะเอาง่ายๆดูดีอะ โอเคประมาณนี้นะ ใช้ได้อยู่นะครับ อืม โอเคเราก็ซื้อตัวมาตีคีปโอเคประมาณนี้ อ่าฮะ โบเคนขอแอบไว้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะรู้ว่าเรามีของดีในตัวนะ โอเคเดี๋ยวจบรอบนี้ปุ๊บเราตีคีปเสร็จเราลงตัวยอมแพ้อีกทีหนึ่งครับ มันจะได้ชนะมันจะได้ยอมแพ้ถึงรอบหกพอยอมแพ้ถึงรอบหกเสร็จเราค่อยหาเทคนิคในการเอาตัวรอดที่หลังนะ ก็ตามหน้างานเลยทุกคน โอเคได้สร้อยม่วงได้เปต้าเปิดเป่า โอ้แบบนี้ แบบนี้โอเคเลยว่ะทุกคน แบบนี้ใช้ได้เลย จริงๆแบบนี้ใช้ได้เลยของไม่ต้องใส่แล้วแบบเนี้ยยาวๆเลย ปล่อยเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยโคตรกากกากที่สุดแล้วเนี่ย จริงๆแม่งแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแหละเราปล่อยจอยไปเลยนะตาเนี้ยถ้าได้ตัดเลือดอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยสวยเลยสวยมากๆด้วยนะครับ เกมมันจะไหลแบบลื่นๆเลย โอเคอันนี้ขึ้นเวลได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเตออะไรมัน ค่อนข้างที่จะโอเคนะ อืม เอ่อ เอานี้แล้วกันเปิดเป่า เปิดเป่าก่อนเลยหนึ่งอัน เราได้เปิดเป่าแล้วนะตอนนี้เราหาแค่เปต้านาคอสเทนได้เลยนะครับ อีเนียล ยอน ตัวแม่งออกแปลกๆนะผมว่า จริงๆเลยอันนี้ เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน คือผมยังไม่รู้ว่าจะเล่นประมาณไหนครับทุกคนเพราะว่าตัวมันเพิ่งออกของมันก็เพิ่งมีไงแล้วผมก็แบบยอมแพ้มาสี่รอบแล้วตัวแม่งไม่ค่อยออกอย่างนี้ผมก็ตัดสินใจยากนะ จริงๆโอเครอบนี้ชนะได้นะครับถ้าถ้าเกิดเราจะชนะก็ชนะได้ไม่ไม่ได้แย่รอบนี้ โอเค โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ โหเรียบร้อยครับเราชนะบ้านนี้เฉยเลยว่ะทุกคน ตัวเราก็ไม่ได้ดูดีไปกับเขามากนะเอาจริงของของเรามีเทนเปิดศาสตร์ได้อีกหน่อยนึง โอเคเราชนะรอบนี้ใช่ไหมเราซื้อเซนโลทีนึง วีล่าวีล่าไม่ค่อยไม่ค่อยอินเท่าไหร่วะขายแม่ง ส่วนตัวแม่งผมไม่ค่อยอินกับวีล่าเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกว่าแบบมัน คือมันบางทีมันก็เก่งอะแต่ต้องดู item ด้วยว่า item มันดีพอที่มันจะแบบไปต่อหรือเปล่าไง เนี่ยแล้วดูบ้านบนๆแม่งมีฟอเรโน่สองดาวสองตัว อย่างละบ้านเลยเนี่ยมีฟอเรโน่สองดาวเนี่ยผมยิงไม่เข้านะผมเจอก็แพ้เลยครับแค่นั้นเลย ผมเจอก็แพ้ไปเลยนะตอนเนี้ย ทุกอย่างมันแบบ มันยากไปหมดอะ โอเคเจอบ้านเนี้ยพอสู้ได้อยู่ แต่เจอบ้านแบบบ้านอื่นที่แบบไม่ใช่บ้านแบบอย่างเงี้ยแม่งผมไม่ไหวแล้วอะบอกเลย อุ้ยโห แต่ผมว่า โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเผ่าเซนสี่เซนแม่งเก่งนะเนี่ยทุกคน ทำเป็นเล่นไปนะสี่เซนนี่แม่งของจริงนะเนี่ย อุ้ย เชี่ยหรือผมต้องเล่นหกหรือผมต้องเล่นหกเซนวะทุกคน สายคอนเทนต์เมื่อกี้ยิ่งพูดอยู่ว่าสายคอนเทนต์ไม่ดีนะ คือคนเก่งๆมันเยอะถ้าเกิดเราจะเอาแต้มอ่ะมันต้องแบบมันต้องขยันเล่นแบบดีๆเลยเราจะมาเอาแบบ บางทีเราเน้นคอนเทนต์มากไปแม่งไม่ไหวนะเว้ยโดนนะเว้ยเออ บอกให้ คอนเทนต์เยอะๆเนี่ยบางทีโดน ต้องดูก่อนว่าจะยังไงแต่ว่าของแม่งไปทางของอ่ะมันส่วนใหญ่ตอนเนี้ย มันไปทางแบบเทนอ่ะมันเล่นเทนศาสตร์ได้อ่ะแต่เผ่าที่เราจะไปเล่นตอนเนี้ยมันยังไม่ออกอะไรเลยอ่ะมีบีดออกสองตัวนอร์แมนก็ไม่มีคือตอนนี้เหมือนมันไม่อยากให้เราเล่นนอร์แมนอ่ะเอาตามตรงๆเลย คือมันไม่อยากให้เราเล่นนอร์แมนนะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟังตอนเนี้ย เรียบร้อยโอเค ย้อนใบยก ยกโอเคสวยงาม ใบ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 แล้วเรียบร้อยยก โอเคยกยกอีกทีนึง สวยงามชนะต่อเนื่องสามครั้งก่อนเข้าคีปนี่แม่งโคตร perfect roll หนึ่งที โอ้โหหนักแล้วว่ะตาเนี้ยมีสิทธิ์ที่ผมจะได้เล่นสี่ element ไอ้สี่ สี่เซนหรือหกเซนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันดูแบบว่าไม่ออกเซนเกินอ่ะแล้วแบบเผ่าอื่นแม่งก็ไม่ออกครับทุกคนเนี่ยผม roll มาก็ roll หนึ่งบาทตลอดทุกรอบนะ ยังไม่เห็นอะไรในในความคืบหน้านี้เลยนะครับ งงเหมือนกันนะตอนนี้ อืม แอบงงๆหน่อยอ่ะ โอเค เอ่อ ยก มาตัดเลือด โอ้โหได้สร้อยม่วงอีกอันหนึ่ง ถ้าสร้อยม่วงแม่งเยอะขนาดเนี้ยไอเดมิกอนก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าของมันเล่นยอนไม่ได้เนี่ยดิปัญหาตอนนี้เลยอะ คือของมันเล่นยอนไม่ได้เล่นสาม demon ได้อยู่อาซีเนียลสองอะเข้าใจได้อยู่อันนี้ อันนี้อันนี้ขายก่อน ช้างขายเลย ผมว่าช้างเนี่ยเล่นไม่ได้แล้วเราเรามีสองอย่างเลยตอนเนี้ย ไม่เล่นเมน เราไม่เล่น element ใช่ไหมไอ้ขุย คือเราไม่เล่น demigod เราก็ต้องเล่น beast ตาเนี้ยเพราะว่าตัวเตออะไรอย่างเงี้ยมันไปอยู่ทางนั้นหมดไง แถม beast ก็ออกแค่นี้อีกผมก็เลยงงๆว่าเอ้ยมันจะให้เราเล่นทีตัวไหนวะเนี่ยผมก็เล่นเทคนิคตามตัวออกเนี้ยเรื่อยๆทุกคนเพราะว่า ผมจะต้องเก็บเงินเยอะๆแล้วก็ใช้ใช้เทคนิคเนี้ยเพื่อแบบติด top four เราจะได้แต้มขึ้น rank เร็วๆนะครับ คือเราจะมาแบบห่วงห่วงว่าเอ้ยเราไม่อยากเล่น beast อย่างเงี้ยมันโหทำไมคุณไม่เล่น beast นะผมบอกเลยการขึ้น rank ของคุณนะมันยากมาก มันอยู่ที่ว่าเราเล่นเพื่อแบบความสนุกในการทำ combo แปลกๆหรือว่าเราเล่นเพื่อแบบว่าเก็บแต้มเว้ย เป้าหมายในการเล่นมันต่างกัน แต่ตอนเนี้ยผมโดนแล้วล่าสุดเลย เรียบร้อยครับ จบแล้วทุกคนอนาคตผมมันจบสิ้นแล้วครับ เลือดเหลือห้าสิบเอ็ด stack แพ้ stack มาเสียตอนรอบสิบเอ็ดอีก แถมแบบตัวก็ไม่ออกอีกโอ้โหทุกอย่างแม่งประเคนหาผมหมดเลยว่ะ ได้เม็ดอีกอันหนึ่งเอาโอเคอย่างน้อยได้เม็ดผมก็ดีใจได้หน่อยนึงอะว่าแต่ตาเนี้ยผมก็มีสิทธิ์อะ โหตานี้ถ้าได้นาคอสสวยเลยเช็คก่อน นาคอสสิบสองตัว นาคอสสิบสองตัวนาคอสโอ้โห เช็ด เค แบบนี้เช็ดเคเช็ดเค นี่เช็ดเคเลยดิ นี่เช็ดเคเลยทุกคน เต็ม scope อะผมบอกได้เลย โอเค เนี่ยแหละรอบนี้จะเป็นรอบแรกที่ผมชนะ โอเค โอเค ยังไง ยังไงอะยก โอเคครับทุกคนพอเราได้ดวงตามาทุกอย่างแม่งง่ายแล้วเอ้ยสามกันเวทได้ปะวะ สามกันเวทน่าเล่นนะถ้าเกิดบ้านอื่นเขาเล่นนาคอสกันเยอะแต่ถ้าเขาเล่นนาคอสกันน้อยมันก็ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่อ่ะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็ผมดูว่าแล้วดูดูภาพรวมแล้วก็ พอพอไปได้นิดหนึ่งนะอันนี้ ถามว่า element ได้ไหมก็ก็เกือบเกือบเหมือนกันนะ element เนี่ย สองกันเวทเหรอจริงๆสองกันเวทก็ได้แหละเนี่ยอะ เผ่าบีดผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะให้ผมไปหรือไม่ไปไง เผ่า element ก็ออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วมีคนเล่นเมนแล้วบ้านหนึ่ง อ่าขายเลย element ผมไม่เล่นละตัดใจไปเลย ถ้าไม่เล่น demigod ก็เล่นสามกันเวทไปเลยครับเกมนี้ เอาแบบนี้ดีกว่า มีบ้านหนึ่งมีโบเคนโอเค จะได้แบบไม่เซ็งมากเวลาโดน เคเป่าขวานาคอลำซ้ายโอ้สวยชิบหาย โคตรสวยเลยตอนนี้ จริงๆผมจะหาสี่ดวงตามาเล่นดีกว่านะรอบเนี้ยเพราะว่าดูแล้วมันแบบ โอ้โหพี่เอ้ยฟอเรนติโนแม่งแทงได้แทงดีเกินตานี้ สี่ดวงตาแหละผมว่าต้องเล่นสี่ดวงตาแหละเดี๋ยวหาสี่ดวงตาเลยเมื่อกี้ผมเผลอไปขายไอ้แก๊กแล้วถ้าผมไม่ขายแก๊กหาตัวอีกตัวหนึ่งมาเล่นสี่ดวงตาสามกันเวทหรือแบบ บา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 อะไรอย่างเงี้ยมันได้อยู่ไงแบบนี้มันดูแบบแปลกๆโล สี่บีต่อสี่บีสี่ตาก็เก่ง แต่ว่าเราจะเล่นอะจะเล่นจริงเหรอสี่บีสี่ตา อ่าแบบนี้ก่อนก็ได้ สี่บี เล่นเป็นสี่บีใช่ไหม อืม สี่บีสองเซน สี่บีสองเซนสองตาประมาณนี้โอเค นาคอลัม สวย ใช้ได้ แบบนี้ easy bro เป่า โอเคเบต้าตีหนึ่งทีโอเคสวยงามทุกคนไปกันต่อครับ ตานี้แม่งหาจุดยืนยากเหมือนกันนะผมบอกเลยเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยออกไงแล้วผมก็ต้องหาเผ่านั้นมาผสมเผ่านี้แล้วก็ทุกคนดูนะ มีคนเล่น element หนึ่งบ้านสองบ้านอ่ามี element เอ้ยไม่ใช่ demigod สองบ้าน element บ้านหนึ่ง เราจะรับมือเขายังไงอะตอนเนี้ย คือเราไม่เอาอะไรไปต่อกรเขาส่งเดชแน่นอนอะ อันนี้ขายก่อนเลยอันนี้ต้องขายแล้วต้องขายทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้ก็เล่นได้เล่นอันนี้เล่นไม่ได้แล้ว เซเลกาเล่นได้นาคอเล่นได้อันนี้ขายเลย อ่าโอเค อ่าโอเคได้เซเลกาลูกรักอีกแล้ว ก็ก็ชอบใจอยู่นะที่ได้เซเลกาลูกรักอ่ะไม่ซีเรียสหรอก อันนี้ก็ล็อกไว้ได้เนี่ย ได้เซเลกาลูกรักผมก็โอเคผมก็ดีใจอ่ะ <laughs> เซเลกาเป็นลูกรักผมอยู่แล้วเว้ย ตอนกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นแบบเฮ้ยบ้านนี้เล่นเป็น อ๋อถ้าเราเล่นสองกันเวทก็ได้อยู่แต่ damage เรามันจะไม่พอ โอ้ของน่าเล่นช้างมากเลยอะตอนเนี้ย จริงๆนะ สีดวงตาได้ไหม สีดวงตาใช้ได้อันนี้ใช้ได้ ได้ตัวนึงก็ได้อยู่ โอเคก็เป็น demigod ใช่ป่ะ เออมันก็จะเป็นเปต้าเปิดเป่าได้ อ่านาคอสเปิดลำได้ไหมได้ เซเลก้าเป็นตัวแทงได้ไหมก็ได้อีกอ่ะ ตอนเนี้ย โบเคนให้เซเลก้าก็ได้นะเซเลก้าผมว่ามันก็พอมีกลิ่นพอที่จะเล่นอ่ะ ตอนเนี้ย เวทเทรนก็โอเคเผาบีดขายเลยก็ได้ เราไม่ได้อยากเราเราไม่ได้อยากจะเล่นบีดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเว้ยการเล่นของเราอะ ตาม line up ของผมนะผมไม่ได้อยากเล่นบีดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ ยิงเซเลก้าโคตรแรงอะ ดูดิ เชี่ยเซเลก้าตัว bug ไอ้ซัดกูบอกเลย ของแท้เซเลก้าเฮ้ย ขี้ใหญ่ปะวะ เห็นมีคนเคยบอกให้เอาเซเลก้าใส่ขี้ใหญ่ ผมก็ไม่เชื่อนะตอนนั้นนะเดี๋ยวรอดู ว่าแม่งใหญ่จริงหรือใหญ่ปลอมตอนเนี้ย โอ้โหเซเลก้าสองดาวเอาแล้วมึงเอ้ยตานี้ โอ้โหรู้เรื่องเลยทุกคน รู้เรื่องแน่ละตาเนี้ย โอเคอันนี้ก็ขายใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเวลเลย เซเลก้าเฮียถ้ามันเป็นหนึ่งนะ ใส่เม็ดเพิ่มยี่สิบบวกยี่ห้าตีหนึ่งทีเป่าขวาทีหนึ่ง น่าจะไหวแหละผมว่าน่าจะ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 พอได้อยู่น่าจะโอเคอะตอนนี้ เซเลก้าเปิดโอ้เซเลก้าเซเลก้าเซเลก้า เซเลก้ายิง ยิงดิลูกพ่อ ยิงดิลูกพ่อเซเลก้าตัวแบกตัวชงตัวซังตัวเซ เฮ้ยเฮียเซเลก้าโหดจริงไอ้ฉาดตัวบั๊กเลย โอ้ยทุกคนดู map ดิมันมันตั้งป้อมแม่งยิงทั่ว map เลยว่ะ ผมว่ากำลังดีนะเซเลก้าเนี่ย ใช้ได้เลยถือว่าถือว่าโอเคเลยอ่ะเออ ตอนแรกคิดว่าแบบ เซเลก้าแม่งจะเป็นตัวโจ๊กแต่ที่ไหนได้แม่งเป็นตัวจาก นี่ขึ้นเวลยาวเลย ยาวๆเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปโลตอนรอบมาคือตอนนี้เรารอสองบ้านล่างแตกก่อนเราค่อยว่ากัน อ่าเวลาเราจะเล็งเป่าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอ่ะดูว่าฝั่งไหนตัวแบกเขาเยอะเราค่อยเป่าฝั่งนั้นไป ในเช่นฝั่งเนี้ยก็คือฝั่งซ้ายอันนี้ก็เป่าฟอร์เรนใช่ไหมอันนี้ก็เป่าเทรน เป่ายอน เป่าเทรล จากที่ผมดูเลยนะดึงดึงดึง ดึงยอนมาเป่าเทล หก carry แล้วเป่าซ้ายดีกว่า โอเคตามนี้เป่าซ้ายเป่าซ้ายกูดอยู่ เป่าซ้ายกูดอยู่เป่าซ้ายกูดอยู่นะคอสเปิดลำ ชิบหายแล้ว เอ้ย ไอ้เหี้ยเกือบไหวทุกคนนิดเดียวเอง โอ้เสียดายว่ะจริงๆนิดเดียวเลย โอ้ดอกดอกเมื่อกี้นิดเดียวจริงๆทุกคนเกือบข้ามแล้วว่ะ เหมือนมานามันช้ามันนะเดี๋ยวผมหาวิธีก่อน ผมใส่เม็ดให้ตรงนี้มันเปิดลำอยู่แล้วใช่ไหม ซับฟ้าพัฒนาคอร์สมันได้มานาเปิดลำอยู่แล้วต่อให้ไม่ได้เม็ดอะ แต่ว่าผมต้องการให้เม็ดไอเซเลก้าแค่นั้นเองครับ แม่งตึงชิบหายเลยว่ะอันนี้ ที่จริงอ่ะเราเอาเม็ด เม็ด โอ้แปลกๆว่ะตอนนี้ สวยอยู่นะ โอเคอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ถือว่าแย่นะ เราเก็บย้อนได้แล้วอ่ะผมว่าเซเลก้าผมก็ไม่ได้กากพอที่จะโดนเฮเลนตบหรอกเอาจริง เซเลก้าสองดาวนะเว้ยดูดิ damage มันสี่พันหกอ่ะดอกละสี่พันหกอ่ะอะ ยิง ยิง เออให้มันแบบให้มันมีทรงในการเป็นตัวสองดาวห้าบาทหน่อยเว้ยเชี่ยไม่ใช่แบบแม่งเป็นตัวกลางๆโง่ๆแล้วแบบไปโดนมันก็ไม่ไหวปะวะ เออ เออให้มันแบบคุ้มค่าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะใส่เม็ดให้เซเลก้าเนี่ยเปิดอยู่ นาคอสเปิดลำอยู่แล้ว เปต้าน่าจะตีหนึ่งทีเปิดเป่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูครับ เอาละตอนนี้เหมือนจะได้บัตรอัพดาวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่จบรอบนี้ผมโลยับเลยเพราะว่าเลือดเหลือสามหกผมจะต้องโลตัวสองดาวให้ได้เยอะที่สุดอะ บ้านนี้นาคอสลำปะนาคอสเปิดลำด้วย สองกันเวทอาจจะตอบโจทย์ผมนิดนึงนะตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูว่าจะเอายังไงแต่ว่ามันมีบ้านหนึ่งมีเทรนสองดาวปะแวบแวบ หายแล้ว เจอบ้านเทรนสองดาวนี่แม่งความแบบความวิบัติกำลังจะเริ่มขึ้นต้นขึ้นแล้วล่ะตอนเนี้ย โอ้โหฟักเลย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  ความงอกความงามความอะไรมาแล้วตอนนี้ นะขอสองโอเค แม่เหรอนี่แม่ได้ดิเตอร์กู ยาวแล้วทีเนี้ย ยาวแล้วแบบนี้ยาวแล้วบอกเลย ได้แม่ใช่ไหมโอเค โอเคน่าจะเปิดเปิดทุกอย่างแบบหมดแล้วหมดจดเลยตอนนี้ โอเคเหลือเทนตัวเดียวอ่ะถ้าแพ้ก็แพ้เทนรอบเนี้ย ไม่น่าแพ้หรอกมั้งเซเลก้ายิงก็แรงเปต้าก็แรงเหมือนกัน เออเออเนี่ยสู้ได้นะพอมีเซเลก้ามาช่วยเหมือน damage มันโดนเติมเต็มอ่ะพอมันเติมเต็มเสร็จแบบมันยิงแรงเลย ดูบ้านแรกบ้านสองกัน ไอ้ม้า full set เนี่ยผมจะทำไงกับมันดีวะผมยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย ม้า full set นี่แม่งแรงครับ เออ ม้า full set เราต้องมีตัดเลือดให้เปต้าถ้าเราไม่มีตัดเลือดให้เปต้าเราแพ้แน่นอน นี่ออฟมาใจไหมเดี๋ยวเช็คก่อน สมุดเขียวเหรอออฟมาใจไม่มีใช่ไหม โอเคสมุดเขียวใต้เกิดเหรอใต้เกิดก็นี้ เซเลก้าก็ได้ ดีเล็กดีเล็กโอเค ก็จะเป็นลิกเตอร์มาเสริม แต่จริงๆอยากได้ม้าเสริมมากกว่า ถ้าถามผมตามตรงเลยอะ อยากได้ม้ามากกว่า แต่ถ้าไม่ได้ม้าก็ไม่เป็นไรครับ เราแม่งบางทีเลือกไม่ได้ไง เขียวลิกเตอร์ก็ได้นะ เบต้าก็ได้ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวขายก่อน ต้องการม้าว่ะ ตาเนี้ย จริงๆเลย ขายก่อน คือแบบบางทีตัวที่เราต้องการแม่งไม่ออกอะเดปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ ยิง เชี่ยเอาแล้วทุกคนเจอตัวเก็บม้าตัวใหม่แล้วว่ะ นามนั้นคือเซริกาว่ะ เซเลกา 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 เฮ้ย เซเลกา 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 อันนี้คือเราไม่มีตัดเลือดนะเนี่ย เชี่ยใช้ใช้เซเลกาคู่กับเปต้าแม่งเก็บม้าได้จริงๆว่ะทุกคน อันนี้คือผมจะจดใส่คัมภีร์ไบเบิลไว้เลยนะ เทคนิคใหม่เวลาเก็บม้านะ เฮียแม่งใช้ได้เหรอ คือแม่งใช้ได้เลยทุกคนจริงๆ คือแม่งสุดมากอะตอนเนี้ย แม่ก็ไม่สอง โอเมนจะสองก็ก็ดีแหละ แต่ว่าบางทีตังอะเนาะ อันนี้อันนึงนะ อันนี้เทรนใช่ไหม อันนี้มันจะเป่าเข้ากลางนาคอสไม่ได้เปิดลำ เจอบ้านนี้เทลโดนสตันซ้ายนาคอสลำขวา สอยตัวนี้ช่องหนึ่งน่าจะเปิดเปิดได้อยู่ เอ่อ ขวาถอยหนึ่งช่อง โอเคประมาณนี้ โอ้ยเฮียลืมซื้อตัวปล่อยแม่งละ ลืมซื้อตัวว่ะทุกคน น่าจะเรียบร้อยว่ะตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลย ลืมซื้อตัวทีเดียวจบกันฉันรักเธอจบกันเธอรักฉันเลยแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อย ปัง โหดสัตว์รัสเซีย โหดสัตว์รัสเซีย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 แบบสัสๆนะครับตอนนี้ โหดสัตว์รัสเซียแล้วโอ้โหเชี่ยบ้านนี้แตกหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้บ้านนี้สามเดมิกอสสามพันเวท สามเดมิกอสสามพันเวทเหรอ นะเราไม่มีกันเวทอะดิ สวยละแบบนี้ แม่งจะเจาะเรามาได้แบบสารพัดเลยสารเพสารเพสารพัดเลยนะตานี้นะ อืม เขียวใส่ตัวนี้ก็ได้ สองกันเวทต้องใช้อยู่แล้ว เออ แม่งเอ้ย หัวกูจะปวดอะไรแบบเนี้ย มีสองกันเวทบางทีแม่งยังไม่พอเลยดิตาเนี้ยทุกคน แม่งเอ้ย โอ้โหเชี่ยบ้านนี้แรงจัด โอ้โหเชี่ยกูมีสองกันเวทกูยังเอาไม่อยู่ตากูจะบอดไอ้หนู ทุกคนตาจะบอด โอ้ยเชี่ย หนักแล้วทุกคน ผมบอกตรงนะ fuck that shit แบบเนี้ย จริงๆ โอ้ my god เชี่ย fuck that shit เลย อันนี้ของจริงทุกคน อันนี้ซวยจริงเลยอ่ะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ คือลิกเตอร์สองเทนสองเทนสองอะต้องเอาอยู่แล้ว อ่ะล็อกไว้ก่อน เออ นาคอสเปิดรามอันนี้เทนเปิดสัตว์ เทนสองดาวสู้ได้อยู่ แต่บ้านแรกอะดิ ผมลงสองกันเวทไปผมสู้มันไม่ได้เนี่ย งงเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย เอาไงดีวะทุกคน ผมงงว่ะ หนึ่งนะ ผมกำลังงงๆอยู่ว่าทำไมผมแบบโดน อ๋อ แม่เปิดตัดเลือดแล้วก็มีนี่ด้วย Battle Mage ที่มันเปิด damage แบบซ้ำซ้อนใช่ไหม คือถ้าเกิดผมจะเอาบ้านบ้านนี้อยู่ผมต้องมีสามกันเวทเลย แล้วก็ต้องหาตัดเลือดเก็บม้าด้วยอีกตัวหนึ่ง ถ้าสามกันเวทเราต้องเราต้องเล่นแวนเซเลก้าเราเล่นไม่ได้ ถ้าเซเลก้าเราเล่นไม่ได้เราจบเลย โอ้ยตอนนี้แม่งก็แอบแอบตึงๆเหมือนกันนะ ผมว่ามันแอบตึงไปหน่อยอ่ะ จริงๆ อาจจะสู้ได้แค่นี้เต็มเต็มที่ของผมละ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหแม่เรียบร้อยเรียบลำซัมเบ้ คือแม่สองแต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะนึกออกปะ เนี่ยเราได้แม่สองก็จริงอ่ะแล้วไงอ่ะเนี่ย คือเราได้แม่สองแล้วไงอ่ะทุกคนผมผมยังไม่อ่ะแม่สองผมก็มีวิธีเดียวที่ผมจะรู้ละ เนี่ยแหละอ่ะ เนี่ยผมก็ทำได้แค่นี้แหละเต็มที่ของผมละ แม่สองไม่มีตัดเลือดเปิดไปก็แพ้อยู่ดี อันนี้ต้องให้เปต้าเป่าเสียทางซ้ายก่อน ต้องให้เปต้าไปเป่าเสียซ้ายขวาก่อนไม่งั้นมันเอาเราสุดแน่ตาเนี้ย ขนาด อุ้ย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  จอมีขยื่นว่ะทุกคน โอเมนตีทีนึงสวย สวยครับผมซื้อผมสู้บ้านอ่าน้ำขิงวังนางในได้ แต่ปัญหาคือผมสู้บ้านแรกไม่ได้เนี่ยดิบ้านแรกแม่งเก่งมากอ่ะมันคือมันกลายเป็นว่าแม่เปิดปุ๊บปั๊บเลยป่ะผมสู้ไม่ได้เลยเนี่ยผมต้องหา ถ้าเกิดจะไหวจริงอ่ะต้องลงไอ้นี่อีกตัวหนึ่งไอ้กันเวทตัวหนึ่งครับแล้วก็หา damage แบบม้ามาเสริมแทนเซเลก้านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยอาจจะพอเป็นไปได้แล้วแม่ผมต้องเปิดตัดเลือดด้วยดิถ้าผมถึงจะไหวอ่ะตอนเนี้ย นี่เหี้ยจริงละ อันนี้สุดๆแล้วไอสัตว์ตอนนี้บอกเลย ต้องมีเทนแล้วอ่ะยังไงยังไงก็ต้องเทนซับฟ้าก่อนเลยแบบอย่างแรกเลย ตัดเลือดเนี่ยไม่เบต้าก็ต้องนาคอสสักตัวหนึ่งก่อน โอเค ได้ม้ามาตัวหนึ่งเอาแล้วมึงเอ้ย งานหยาบงานยวบงานยาบแล้วทีเนี้ยเซเลก้าออกก่อนลูกรัก ปล่อยแม่งแล้วเซเลก้าอยู่อยู่ไปก่อน สมุดเขียว หมุดเขียวตายเกิดชิคู่เอาละไม่รู้ละกูใส่หมดละตอนเนี้ยใส่หมดหน้าตักไอ้สัส เอาเฮียกูเอาชิบหายแล้วกูไปใส่โอ้ยเฮียเอ้ย กูไปใส่ตัดเลือดเปต้าตอนไหนเนี่ยกูหลอนไอ้เฮีย โอ้จบ จบกันฉันรักเธอจบกันเธอรักฉันงานนี้ร้อนจีพี่จ๋า โอ้โห จี จี Easy ทุกคน ไม่อยากจะเชื่อพลังเซเลก้าเอาบ้านแรกไม่อยู่เชี่ย โอ้แม่งบ้านแรกแม่งเก่งจริงว่ะทุกคนผมว่า โอ้แม่งแม่งเล่นซับ demigod battle mage เฮียเผ่านี้แม่งเก่งจริง ผมว่าถ้าจะสู้ได้ต้องมีเทนสองการเวทด้วยแล้วก็แบบโอ้โห blah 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 จริงๆต้อง blah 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 เลยอะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ